สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม GTA San Andreas นะครับผมเซิร์ฟ Texas Roleplay นะครับผมเป็นเซิร์ฟเดียวกับเกเร Roleplay นะครับผมบอกให้มันเปลี่ยนชื่อแล้วนะก็เปลี่ยนดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผม นี่นะผมอยู่ในชุดตำรวจนะใช่วันนี้เราจะมารีวิวหน่วยรัฐตำรวจนะเป็นคลิปแรกนะผมแล้วผมจะรีวิวหน่วยรัฐหมอเป็นคลิปหน้านะ โอเค หน่วยรัฐ ตำรวจเนี่ยเราต้องไปสอบนะใน Discord ของเซิร์ฟเท็กซัสนะผม พอเราได้สอบเข้าแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นตำรวจถูกปะล่ะปกติอันนี้เป็นหัวหน้าตำรวจนะผมเป็นหัวหน้าตำรวจนะผม เดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวระบบเติมนะผมเขาทำสคริปต์ใหม่มาด้วยนะเดี๋ยวกด Y นะผมก็จะเป็นหน้าเมนูอย่างนี้นะฮะมากล่อง donate นะผมเป็นอะไรมั่ง เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงพอยกูขึ้นมึงอยู่ <laughs> พอยกูขึ้นปะวะ ขอดูหน่อยนะแป๊บนึงนะทุกคน เราซื้อ VP กันดีกว่า อ้าวไหนบอกเพิ่ม point กูแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารีวิวระบบตำรวจก่อนนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะถ้าเกิดเราจะไปตำรวจเนี่ยเราต้องเข้ามาตรงนี้แล้วกดทับ ฟอกเกอร์นะผมใช่ปะ อ่านไม่ออกเลยตู้ล็อกเกอร์นะผม ทับล็อกเกอร์ไอ้เหี้ยมันมีตัว F ขึ้นมาไง ผมจะเรียกล็อกเกอร์แล้วกันนะฮะคำสั่งเริ่มงานนะแล้วก็ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตู้อาวุธนะตู้อาวุธนี่ก็จะเป็นอาวุธของตำรวจนะส่วนเสื้อผ้านี่ก็จะเป็น skin ตำรวจนะ ID แรกนะเพื่อน284นะผมก็จะเป็น ID ของตำรวจจราจรนะผมเป็นตำรวจใส่หมวกนะก็เท่ดีนะผมว่า280นะเป็นตำรวจหน้าติ่มนะผมตำรวจหน้าติ่มนะตำรวจทั่วไปนะผมโอเค แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะผม266นะผมเป็น skin ไอ้อ้วนนะหัวโล้นนะครับผม <laughs> แล้วก็ต่อไปนะ280นะเป็น skin ของ หน้าติ่มอีกตัวหนึ่ง <laughs> ทำไมหน้าติ่มเหมือนกันวะแต่อันนี้น่าจะดำกว่าหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ280มันซ้ำกันเว้ยทุกคนผมเพิ่งสังเกตเลย283นะผม โอ้เป็นนายอำเภอไว้โคตรดีเท่ว่ะตัวนี้เท่ดี ส่วนตัวต่อไปนะผมเป็น ตู้เสื้อผ้า นะแล้วก็มาที่ ID ที่29อันนี้น่าจะเป็นแบบอะไรอะพวก เขาเรียกว่าอะไรอะพวกเดี๋ยวขอคิดกันนะเหมือน พวก อะไรที่แบบติดยาแล้วแบบอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> กูก็ไม่รู้ ไอ้พวก อะไรว่าไอ้เหี้ย สายสืบวะสายสืบวะ <laughs> ประมาณนั้นแหละไอ้เหี้ยแบบว่าพวกเสพยาแล้วโดนจับมาแล้วตำรวจเขาใช้งานอ่ะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอะผมก็ไม่รู้ว่ะ สายสืบหรือมั้ง ต่อไปนะเลข skin ที่113นะผมเป็นโอ้ยอันนี้ FBI ว่ะเชี่ย โกจัดเลยใส่เกาะด้วยแต่เกาะทะลุตัว เฮ้ยตัวนี้เท่นะต่อไปตัวสุดท้ายนะ281นะผมตัวที่ผมใช้นะอยู่ประจำนะผม ตอนนี้เอ้ยไม่ใช่ตัวที่ผมใช้อยู่นะผมตอนเปิดคลิปนะก็เป็นตัวไอ้หนวดนะผมเป็นน่าจะเป็นหัวหน้าใหญ่สุดแล้วในกรมตำรวจนะผม ส่วนอาวุธนะผมที่เรากด ตู้อาวุธนะมันจะแถมกระบองนะผม แล้วปืนนี่ไม่เกี่ยวนะฮะแล้วก็ลูกซองนะผม ปืนลูกซองมาให้ แล้วก็ <laughs> เนี่ยเพิ่มมาทำไมวะเนี่ยน่าจะเป็นการจับผู้ร้ายนะเฮ้ยหยุดตัวนี้ หยุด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  อย่างนี้นะผม ก็เท่ดีนะเลย <laughs> เท่อะไรวะ ต่อไปนะผมทับ taser นะผมเป็นการ หยิบอาวุธนะพิเศษมานะผมทับ TASER นะผมเป็น เดี๋ยวหนึ่ง ZER ER ดีวะ นี่นะทับ taser นะผมเป็นการหยิบปืนไอ้นี่มานะปืนเก็บเสียงมานะ นี่นะผม โอเคเดี๋ยวเราลองไปจับร้ายสักคนดีไหมเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมันสามารถดูงานได้วะ เดี๋ยวนะ ผมว่ามันต้องดูงานได้แน่เลยวะ แบบดูแบบคนร้ายคือใครแบบ FiveM อะมีปะ ไม่มีเหรอ ตู้เซฟคืออะไรทับตู้เซฟก่อน ตู้เซฟ น่าจะไม่มีนะผมเอ้ยมันมีสิเมื่อกี้พิมพ์ตัวชอช้าง ตู้เซฟนะฮะผมเป็น นี่ไงอ๋อเหมือนกันเหมือนกันพิมพ์ภาษาไทยได้แล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษได้นะผม คำสั่งเริ่มงาน เอาไป ก็ประมาณนี้นะผมระบบตำรวจนะเกาะหายไปไหนเนี่ย อ๋อแล้วไอ้คำสั่งเริ่มงานเมื่อกี้ผมเข้าใจแล้ว มันคืออะไร คำสั่งเริ่มงานก็คือการเข้าเวรนั่นเองนะครับผมก็จะมีเกาะให้นะ โอเค เข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราไปรีวิวระบบเติมนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอไปกดออก Facebook ก่อนนะเดี๋ยวมันเด้งแบบเมื่อกี้ไงน่ารำคาญเงี้ยโอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่กับแอดมินนะฮะผมเอ้ยไอ้เหี้ย ตกใจ นี่แอดมินแมนนะผมก็รีวิวระบบ <laughs> รีวิว map นะผมเพิ่ม map มานะ map อะไรวะ
map ที่เกิดเด็กใหม่ครับอันเนี้ย
มาเล่นเด็กใหม่นะครับผม
อ๋อที่เกิดเด็กใหม่ๆเหรอ
ใช่ใช่ที่เกิดเด็กใหม่
ใช่ครับ ครับตรงนี้นะผมขอโทษทีครับผมจะทำให้แบบมัน
ใส่ลิฟต์ใส่ลิฟต์ผิดใส่ลิฟต์ผิด
ยังนะครับตรงนี้
ใส่ลิฟต์ผิด จะลงไง
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ใช่ไหมเนี่ย
ดูแล้วแต่ว่าใส่
ยังไม่เสร็จ
ไม่นะเป็นที่เกิดเด็กใหม่นะก็กำลังทำเป็นที่เรียบร้อยนะผมเดี๋ยวลองมาดูรีวิวโอ้โหเฮีย เสียงน้ำโคตรน่าเสียงดังเลย
เอา
ไปนึงนะทุกคนนะ
ขอยังไปแก้มา
ใครที่เข้ามาดูช่องผมนะก็ขอกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับผมนี่คือการปล้นนะผมปล้นไลค์นะ
แล้วเนี่ยเราเพิ่มคิว
เดี๋ยวเรามาดูระบบ donate ดีกว่านะทุกคนนะไม่ได้ดูเลย นี่นะผมมีรถ donate นะผมแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะก็เปลี่ยนรหัสผ่านได้ด้วยนะอย่างละ90วอ90 point ใช่ปะ90วอมั้ง
90 point อ่ะ
หนึ่ง point แล้วกับ1วอนะผมเอ้ยลำโพงนี่เดี๋ยวเอาออกเลยนะตา กูว่าไม่มันไม่มีใครใช้พี่ว่านะ
สคริปต์เก่าเอาออกไปแล้วไงอันนี้สคริปต์ใหม่ลืมเอาออกไง
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูด้านอาวุธแฟชั่นก่อนดีกว่าทุกคน หมัดสายฟ้านะครับผม200
โอ้
point ไม้เบสบอลติดไฟนะ300 point นะ อะไรคาตานะเขียวคาตานะแดงเฮ้ยเฮียเท่ว่ะ ซื้อดูดิ พิมพ์ว่าคาตานะเขียวโอเคคาตานะเขียว โอ้โหเหี้ย
เอ้ยอย่าเสก
อ๋อ
อย่าเสกเยอะนะเด้งแต่เด้งเดี๋ยวเด้งอย่าซื้อเยอะ
<laughs> อ๋อมันคือสปอตไลท์สีเขียวไอ้เหี้ย ติดกับคาตานะไว้ อันนี้ผมลง mod นะมันเลยดาบมันดูเลยดูยาวนะผม จริงๆมันก็น่าจะสั้นแหละสั้นปะ มาดูคาตานะแดงนะผมเป็นไอ้นี่เว้ย Dark Raider เว้ย
เอ้ยอย่าเสกเยอะพี่ ระวังเด้งระวังเด้งอย่าเสกเยอะระวังเด้ง
เด้งใช่ปะโอเค
จะโดนเตะอัตโนมัติพี่มันเป็นระบบอัตโนมัติ
<laughs> ตอนกาชาปองนะเดี๋ยวเรามาดูกาชาปองกันเดี๋ยวก่อนนะหนึ่งลูก300 point นะโอ้เหี้ยมันส่งเลยได้วะ เรามาดูกัน
สุ่มรถสุ่มรถเอาไว้ค่ะ
Open Box นะผมพิมพ์ไปเลยอะไรได้ Windows Windows เหรอ <laughs> ภาษาอังกฤษก็เหี้ยมากกู แล้วระบบเงินเขียวนะโอ้โหมีเติมเงินเขียวด้วยไอ้เค อัตรา rate มา1 point แล้วกับ500เขียวนะผม โอ้1 point แล้วกับ500เขียววะ
จะซื้อเลย
ก็ เท่าไหร่วะเดี๋ยวเราซื้อเท่าไหร่ดีวะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน100,000นะ
มีไปตั้ง2 ล้านนะครับ
เราได้เงินเขียวมาเราอ๋อ แสน point เท่ากับ5 ล้าน โอเครู้แล้ว อย่างนี้ถ้าเกิดเราซื้อสักประมาณเอาแบบผู้เล่นปกติเลยนะซื้อเงินเขียวสักประมาณ5,000เราก็จะได้มา250,000เลยนะเอ้ยเฮียปกติเฮียอะไร5,000นี่เงินจริงนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวนะเอาสักประมาณเท่าไหร่เดี๋ยว20วอ มาได้มา10,000นะ20วอนะครับผม ก็ rate ก็ถือว่าโอเคนะกลางๆดิ ส่วนอาวุธ donate นะผม มีคาตานะนะ แล้วก็ ก๊อป มีด แล้วก็อะไรเนี่ย เบสบอลนะผม อันนี้น่าเป็น เบสบอลนะไม้เบสบอลนะ อันนี้อะไรเนี่ย สนับเหรอ หรือเหี้ยอะไรวะ อ่านไม่ออกเว้ย เป็นเกมเมอร์ เป็น อ๋อ ไม้สนุก กูเป็นคนที่อัดคลิปแล้วโง่มาก
ตายแน่แอบว่ะ
เดี๋ยวนะ แล้วเพิ่มความจุกระเป๋าได้ด้วยนะทุกคน แล้วเราสามารถเพิ่ม100 point เนี่ยเท่ากับได้200 เอ้ยใช่วะ100 100 100นี่คืออะไรวะ
100อะไร
เพิ่มความจุกระเป๋าอะสีเขียวกับสีขาวนี่คืออะไร
เอ้ย
สีขาวนี่คือกระเป๋า
รถอะไรตาย
<laughs> สีเขียวนี่น่าจะเป็นกระเป๋าหรือเปล่า หรือว่าสีเขียวหรือสีขาว สีขาวเป็น point
ว่าไงรถอะไร ไม่มันกดไลค์ให้เรา
น่าจะเป็นสีขาวนะที่เป็น point นะผม400 300 point นะ ได้300กระเป๋านะ 300
เราดิ
เหี้ย
ตายเลย
งงกับระบบนี้มาก 300สีเขียวนะ เป็นกระเป๋านะผม ส่วน400เนี่ยคือ point นะ ที่เราต้องเสียนะ400บาท 400บาทเลย นี่ขนาดสีเขียวเว้ย นี่คือจุดเกิดเด็กใหม่นะผม เท่มาก นี่ฮะก็เป็นระบบdonate ทั้งหมดนะผมของเซิร์ฟเท็กซัสนะผม roleplay นะ เราเข้ามาเล่นกันได้นะ อาวุธแฟชั่นเยอะมากนะผมคิดว่ามันก็สวยนะผม
ซีซั่นสอง
ก็เป็นอาวุธ donate
ซีซั่นสองเติมซีซั่นสอง
เอ้ยซีซั่น2แล้วเนี่ยเพิ่งรู้ <laughs> นี่คลิปผมไม่ได้อัพมานานนี่คือรออัปเดตอย่างเดียวเลยเนี่ยเซิร์ฟนี้ เขาทำตลอดนะแอดมินดูแลดีมากนะผมบอกเลย
แอดมินนะครับคอยทำระบบครับ
หล่อครับไอ้เป็นหล่อครับ
แอดมินหล่อไอ้เหี้ยมึงต้องเติมคำนี้ตลอดเลยแอดมินหล่อไอ้เหี้ย ไม่ได้เลย มาดูงานทั่วไปดีกว่านะ สถานที่ทั่วไปนะ หลังจากอัปเดตมามีอะไรเพิ่มเติม อู่ซ่อมรถ
เจอกันไหมพี่
ร้านอาหาร อ๋อเราไอ้นี่ระบบแต่งรถมีอยู่อัปตา
ไป
ระบบแต่งรถยังอยู่ปะ
นี่ยิงสไนแบบไม่ต้องเล็ง
เดี๋ยวเราซื้อรถ donate สักคันนะผม นี่เลย คันนี้ต้องมาแล้ว
โอ้ยโดนยิง
มาตาไปอู่กับพี่หน่อยดิ อู่ตรงไหนวะแย่ลืม
เออเดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมา
ได้
เดี๋ยวขอ warp ไป warp ไปนี่
ยิงสไนแบบ
นี่พี่ถึงอู่แล้ว นี่นะผมอู่ซ่อมอู่แต่งรถนะผมก็เราสามารถมาแต่งรถได้แล้วก็สามารถมาซ่อมรถที่นี่ได้นะผมก็ปกติเป็นอู่นี่ว่า เราเข้ามาดีกว่าไอ้นี่กูเป็นตำรวจเว้ยตำรวจบุก
ยิงเหรอ
มีตู้ ATM ด้วยนะเว้ยโอ้แจ๋วเลยฮะ นี่อะไรเนี่ย
เอ้ยยิงไม่โดน
ทับปลาย
เฮ้ยเดี๋ยว
BY ซื้อหมวกกันน็อกได้ด้วย ซื้อหมวกกันน็อกสีเงินมาเลยกูชอบสีเงินวิบากอะ biker วิธี biker เนี่ยแหละกูอะ
ตาเหลือกโลก เราเลยเกิด
เราซื้อเราเสกรถหน่อยดีกว่าคานะผมมีรถของตัวเองหน่อย แล้วรถอยู่ตรงไหนอะ เอ้ยแล้ว
กาลาด
รถเราอยู่ตรงกาลาดใช่ปะไม่ได้อยู่นี่ใช่ไหม
อุ้ย
ตาพาพี่วาไปกาลาดหน่อยพี่ขี้เกียจไปพี่ขี้เกียจขี่รถเลยวะ เราขี้เกียจตัดคลิปอะทุกคน <laughs> ใช้วิธีโกงๆเลยวาร์ปไปเลย ตอนนี้ระบบสภายังไม่มีนะผมก็มีระบบคร่าวๆก็เดี๋ยวผมจะ บอกให้ทุกคนฟังนะตรงนี้นะผม
ฮิตแมนมีแล้วนะ ฮิตแมนมีแล้ว
อะไรนะ
ฮิตแมนมีแล้ว
โอ้มีระบบ Hitman แล้วเหรอ
ใช่ใช่
ระบบ Hitman มีแล้วนะเติมเท่าไหร่วะตา
เติม เอาฮะ
เติมเท่าไหร่ระบบ Hitman อะ
300ต้นเรียน300ครับ
300นะถึงเติมถึงได้ Hitman นะผมเดี๋ยวเรามารีวิวระบบ Hitman ไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมวันนี้เรามารีวิวระบบตำรวจก่อน มาจับ Hitman เว้ยเหี้ย
ไปหนึ่งนะ
วิธีแต่งรถนะทับอะไรวะตาช่างปะ
แหลกอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่วะ
ไม่
ไม่วะ
เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมแต่งให้สำหรับช่าง
อ๋อสำหรับช่างต้องให้ช่างแต่งด้วยเหรอต้องให้ช่างทำใช่ไหม
นั่นแหละ
โอเคพี่เป็นหัวหน้าช่างอยู่ละ
อ๋อตอนนี้พี่เป็นหัวหน้าช่างแล้วเหรอ
ครับ ครับช่าง
พี่ทับช่างได้ใช่ไหม โอเค
จะให้เรา
เราต้องเป็นช่างนะผมถึงจะแต่งรถให้คนอื่นได้นะนี่ก็คือรถที่ผมเอามาแต่งนะเดี๋ยวไปดึง
ระยะไกลยังเกินไปเปล่า
เดี๋ยวเราตัดรถก่อน กด N นะตัดรถนะนี่ คันนี้นะเป็นหนูทดลองให้กูเลยวันแรก สีเขียว
เกินไปเปล่า
สี yellow pink นะผม orange นะผม เฮ้ยเราต้องรถเราต้องดุดุเว้ย
ไม่ save นะ
สีดำไปเลยนี่
เออพี่ไม่ save
นี่ล้อนะ อะไรนะตา
สี save นะ สีต้องแต่ง
อะไรตาพี่พูดอะไรพี่ฟังไม่รู้เรื่อง
โอเคโอเค
นี่นะสามารถแต่งลายได้นะผมสำหรับคันนี้ สีไม่ save อ๋อสีมันไม่ save ให้เหรอต้องแต่งใหม่เหรอ หรือว่าอะไร
สิ่งไม่เซฟครับ
save แต่ของแต่งอ๋อ คือถ้าเกิดเราเสกรถใหม่มันก็จะเป็นสีขาวเหมือนเดิมปะ
อ่ะ
โอ้พี่เข้าใจละ ไฮดรอลิกนะผมใส่ไปเลยแค่ ไนโตรนะผมใส่ไปเลย ลายนี่รู้สึกจะใส่ไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยคันเนี้ยทำไมมันวับวับวะ
มันแหลก
ได้ มันมีที่แต่งพร้อมนะพี่
อ๋อต้องเป็นสีขาวเท่านั้นถึงจะใส่ได้เหรอ นี่ใส่ลายไปเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ นีออน นีออนสี กรีนสีนี่กัน บลูนะผมสีเงินแต่ยังไม่มีนีออนเลยวะ นี่แต่งครบถ้วนนะออโต้แต่งให้ออโต้นะ โกโก้ไปเลยจ้าดูเท่ละ นี่นะระบบอัปเดตใหม่นะผมก็เป็นกระดาษก็อยู่ตรงนี้นะช่างก็อยู่ตรงนู่นนะผม สามารถไปซ่อมรถได้ที่นู่นเลยนะเอ้ยแต่ผมไม่ชอบรถไม่ใช่ไม่ชอบล้อนี่เลยวะ ล้อแม่งไม่โก้ มาล้อนี่ล้อนี่ นี่ต้องล้อนี่เว้ย นี่ล้อแบบ
ได้แต่คันอื่น
ยุค 90เลย อะไรนะตา
แอดมินหัวร้อนแล้วตอนเนี้ยไม่ไหวละได้แต่คันอื่น
<laughs> เฮ้ยอะไรอะแจ็คพอยต์แอดมิน อ๋อมันสุ่มรถไอ้เหี้ย นี่ดูครับรถแรงนะผม ก็เป็นรถกาชานะคันนี้เอ้ยรถกาชารถโด รถกาชาแหละนะผม
กูได้มาสามคันแล้ว NRG กูไม่ได้คันอื่นเลยเด้อ
สุ่มรถเล่นเหรอ
โอเค อืม ดูแล
นี่นะครับก็เป็นอัปเดตใหม่นะผมสำหรับเซิร์ฟเท็กซัสนะผม แล้วมีอัปเดตอะไรอีกปาตา อัปเดต
โอเค
ใหม่จากตอนที่เราเป็นเกเรอ่ะเราเป็นเซิร์ฟเกเรอ่ะมันมีอันอื่นปะ แมนทำอะไรมั่ง
เป็นหนึ่งหนึ่ง
ไฮดรอลิกทั้งคันนะผมคันนี้แม่ง
โอเคแล้ว
อุ้ย ไอแมนไม่ช็อต ก็เดี๋ยวเรามาลองระบบตำรวจไหมถ้าเกิดจับเราทำอะไรได้วะตำรวจอ่ะ เฮียแอดมินแต่งรถตัวเองดูดิ
เดี๋ยวผมรีวิวครับเดี๋ยวผมรีวิวก่อนแรกก็คือใส่กุญแจได้ครับแล้วก็ลากตัว
เดี๋
ได้ครับผม
ยวไอแมนไอเหี้ยกูเป็นตำรวจ
ลากตัวอย่างเงี้ย
<laughs> กูเป็นตำรวจ
ครับผมแบบนี้ครับแล้วก็
โอ้โห
นำผู้เล่นผู้ร้ายอ่ะขึ้นรถตำรวจได้ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ
อ๋อครับสรุปใครเป็นตำรวจวะเนี่ยเหี้ยเอ้ย ใครเป็นตำรวจวะเนี่ย
เนี่ยเอารถไอ้ต้ามาแล้วก็แบบเนี้ยครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมา
โอ้ยอย่างนี้ได้ใช่ไหม เดี๋ยว
ใช่ครับแล้วผู้ร้ายก็สามารถไม่สามารถกดลงได้ครับ
ไม่คือกูใส่ชุดตำรวจอยู่แล้วกูไม่ได้จับ <laughs> กูโดนจับเอง
ขอโทษทีครับโอเคเอ้ยปล่อยเขาก่อนปล่อยเขาก่อนโอเคครับ
เอาระบบคร่าวๆก็ประมาณนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ครับประมาณนี้ครับผม
แล้วคือเมื่อไหร่มึงจะมา <laughs> จับกู
โอเคครับ
วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะผมแต่ว่าโดนจับซะเองนะ แย่จริงๆเนี่ยโดนตำรวจโดนจับไอ้ตำรวจเถื่อนมาเนี่ย
ไปไปไป
ก็จะประมาณนี้นะผมก็ระบบนะมีระบบอื่นอีกว่าที่นอกจากระบบที่อัปเดตมาล่าสุดอะ ฮะแมน
เดี๋ยวจะเพิ่ม
ผม เอาระบบอื่นเข้าอยู่ครับก็ให้สามารถผู้เล่นสามารถแนะนำระบบที่อยากได้ได้นะครับผม
เรื่อยๆ
นี่ครับของบูจากแอดมินนะครับผม
ผมจะทำให้
ได้ระบบอะไรก็แนะนำแอดมินมานะครับ
แอดมินดูแอดมินพร้อมรับฟังนะผมแอดมินเซิร์ฟนี้นะไม่ได้โม้นะนี่ไม่ได้โม้นะ
แอดมินแจกของได้ครับเยอะ
อ๋อแล้วก็มีกิจกรรมบ่อยมากนะเซิร์ฟนี้พูดเลยอันนี้พูดจริงๆนะแล้วผมก็จะเป็นคนแจกด้วยคนหนึ่งนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีคนเข้าตอนนี้มีคนเล่นอยู่5 คนนะ ไม่ดิ2 คนนะมั้งเนี่ยมันถ้าไม่รวมแอดมินนะ
สองคนสองคน
ได้ครับได้ครับใช่ครับผมไม่รวมแอดมิน
ไม่รวมแอดมินนะ
เอามาเรามาทำระบบงานกันเลยนะครับน้อง
เดี๋ยวไปดูระบบงานกันต่อนะผมเฮ้ยเรามาดูเลเบลกันหน่อยดีกว่าทุกคนเผื่อใครชอบตีนะใครชอบต่อยชอบตี
เออเรเบลเป็นสนามใหม่นะไม่เหมือนเดิมนะ
นี่ฮะเลเบลนะผม
ค่อยมีอะไรละ
ก็จะประมาณนี้นะสำหรับระบบนะเดี๋ยว part หน้านะเรามาทำหมอนะมาลองรีวิวหมอดีกว่าวะ เผื่อใครอยากสนใจอยากเป็นหมอนะอยากแบบว่าจะรักษาใครสักคนนะผมแต่รักษาไม่ได้เลย
ก็ไปกับคนอื่นเขาไม่อยู่คนต่อย
หมอ หมอขาดมากเลยครับหมอไม่ค่อยมีคนสอบครับผม
<laughs> นั่งฝันด้วยหมอเนี่ย อ๋อระบบ alternate นี่ระบบฮิวเลือดเองเนี่ยออกแล้วนะครับผมมันรู้สึกว่ามันโกงไปนะก็เลยเอาออกไปนะผม ระบบ skin ก็เหมือนเดิมเด้อ ไม่มีอะไรมากนะผม
เอ้ยทำไม map เรเบลมันหายวะแต่ว่าเพราะเป็นเพราะเน็ตกูกากวะเนี่ย
พี่ก็เป็นพี่ก็เห็นไงนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผมสำหรับใครที่ถูกใจเซิร์ฟ Texas Roleplay นะผมก็มาเล่นกันได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนะผม สำหรับ IP บนคอมนะ IP บนคอมว่าไงต้าจะเปิดให้เล่นหรือไม่
เปิด
อ่า ไอพี
ติดต่อแอดมินได้เลย
พอ เพจอะไปขอในเพจได้อะมันมีไอ้นี่ระบบอัตโนมัติอยู่
โอเคโอเคโอเคสามารถไปขอในไอลิงก์เพจด้านล่างได้นะผม
ขอในเพจ
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะไปขอในกลุ่มได้เลยนะผมทิ้งลิงก์ไว้แล้ว ก็ ไม่มีอะไรนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปกันแค่นี้นะครับผมบ๊ายบายครับผม งั้น
ก็ไป